ทำไมผมถึงต้องมาทำเรือฉลอมทำไมถึงไม่ทำอาชีพอื่น ทำลำที่หนึ่งผิดลำที่หนึ่งมันต้องเป็นขูลำที่สองต้องปรับปรุงใหม่ความผิดพลาดเป็นขูของเราทั้งหมดสามีภรรยา แต่งงานกันแล้วก็บอกว่าลงเรือลำเดียวกัน นะผมก็มีไปส่องพาย นะไปช่วยกันทำมาหากิน ผมมาจุดธูปอธิษฐานจิตถ้าสมมติจะให้หัตถกรรมเรือฉลอมจิ๋วเนี่ยมันอยู่คู่กับอำเภอหัวหินก็ขอให้ผมทำได้นะ ตอนแรกผมก็ไม่คิดว่าผมจะมาทำเรือฉลอมท้าประวัติคือคุณพ่อเป็นชาวประมงผมก็ไปช่วยคุณพ่อออกทะเลโตมาเรียนจบได้เข้าไปทำงานแบงก์โก้ครับแต่งตัวสะอาด ชุดขาวสาวนิกีดคืออายุการทำงาน20 ปีนะครับที่อยู่ธนาคารตำแหน่งสุดท้ายนี่ก็คือผู้ช่วยเจ้าหน้าที่สินเชื่อเพื่อไปตามประนอมหนี้กับลูกค้าเสี่ยงกับลูกปืนพอสมควร วันหนึ่งผมไปตามหนี้ที่หุบกระพงอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะฮะ ไปเจอร้านเฟอร์นิเจอร์ก็เป็นเพื่อนกันพอเข้าไปผมก็เห็นด้านหน้าเนี่ยมีแม่ค้าขายกล้วยแขกแล้วฟืนที่เขาใช้ทำเนี่ยคือเอาไม้สักเนี่ยมาทำฟืนเสร็จแล้วเนี่ยผมก็ขอเข้ามานะครับขอเศษไม้สักก็บอกเอาไปเลยลกโรงงานเอาไม้สักเนี่ยมากองเอาไว้สังเกตว่าไม้อื่นเนี่ยมอดปลวกกินหมดแต่ไม้สักเนี่ยมอดปลวกไม่กิน
นิสัยเป็นคนช่างสังเกตใฝ่เรียนรู้ และหัวใจรักท้องถิ่น หล่อหลอมทักษะงานไม้เบื้องต้นจนสุกงอมได้ที่ พอดีกับจังหวะงานธนาคาร ซึ่งทำมากว่า 20 ปีถึงจุดสิ้นสุด เมื่อเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์เข้ามาแทนที่ และตลาดแรงงานต้องการคนรุ่นใหม่ ที่ยอมรับเงินเดือนต่ำกว่า ระหว่างจิตใจลอยเคว้งอยู่นั้น ปรากฏเรื่องเล็กแต่เป็นปาฏิหาริย์ยิ่งใหญ่ เมื่อเรือไม้จิ๋วของตามุ้ย ปราชญ์ชุมชนผู้ล่วงลับลอยมาขึ้นฝั่งหน้าร้านของเพื่อนพอดิบพอดีครับ
ลำเนี้ยที่เห็นนะ100 กว่าปีพอผมขึ้นมานะครับจากร้านเพื่อนผมวันนั้นผมมาจุดธูปนะครับอธิษฐานจิตกับคุณตามุ้ยตาถ้าสมมติจะให้หัตถกรรมเรือฉลอมจิ๋วเนี่ยมันอยู่คู่กับอำเภอหัวหินเหมือนสมัยที่คุณตายังมีชีวิตอยู่ก็ขอให้ผมทำได้นะและปัจจุบันนี้ผมก็ทำได้ ทำลำทิ้งลำทำลำทิ้งลำเมื่อก่อนนี้ให้ใครก็ใครก็ไม่เอานะไม่เป็นเรือเลยทำลำที่หนึ่งผิดลำที่หนึ่งมันต้องเป็นขูลำที่สองต้องปรับปรุงใหม่ปรับปรุงไปเรื่อยๆความผิดพลาดทั้งหมดเป็นครูของเราทั้งหมดเราก็จะไม่หวนกลับไปอีกแล้วความผิดพลาดตรงนั้นจิตวิญญาณของเรารักงานนี้เราก็จะปรับปรุงให้ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นไม่มีผิดซ้ำ
ด้วยหลักการหัวใจส่งสัญญาณสู่สมอง สั่งการให้สองมือสร้างสรรค์ผลงานเรือฉลอมจิ๋วจนเป็นที่เชิดหน้าชูตาให้กับชาวหัวหิน คว้ารางวัลมากมาย และถึงขนาดได้นำขึ้นทูลเกล้าถวายพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรซึ่งได้มีกระแสพระราชดำรัสถ่ายทอดกลับมาว่าช่วยบอกคนทำให้อนุรักษ์ไว้อย่าทิ้ง เสริมพลังให้ลุงเปียยกระดับฝีมือและพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่จนเมื่อครั้งในหลวงรัชกาลที่ 9 เสด็จสวรรคต ยังเดินทางเข้าเมืองหลวงมาสมัครเป็นช่างจิตอาสาช่วยงานแกะสลักไม้พระที่นั่งราเชนทยาน้อยในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพอีกด้วย
ครั้งเดียวในชีวิตและครั้งสุดท้ายในชีวิต มันเป็นครั้งเดียวจริงๆที่เราก็ไปทำแต่ฟ้าจะเข้าไปทำได้เนี่ยมันสาหัสมาก ผมก็มีความรู้อะไรช่วยไปเสิร์ฟน้ำมาเข้าก็ยิ่งดีความจงรักภักดีของเราเป็นตัวแทนทั้งหมดของชาวหัวหิน
กว่า 6 เดือนของการกลับไปเป็นเด็กวัด ได้เดินตามพระสงฆ์ออกบิณฑบาต นำอาหารปั่นจักรยานไปแบ่งเพื่อนๆที่มาร่วมทำงานจิตอาสา ช่วยให้ลุงเปียได้เข้าใจความหมายและคุณค่าของการมีชีวิตเพื่อผู้อื่นลึกซึ้งมากขึ้นกว่าเดิม
ทุกสิ่งทุกอย่างก่อนที่เราจะทำขึ้นมาได้บรรพบุรุษสมัยก่อนให้เรามาด้วยจิตวิญญาณของท่าน แม้แต่เรือฉลอมของคุณตามุ้ย ท่านก็ให้ผมมาแค่นี้ให้มาศึกษาให้มาเป็นกำลังใจนี่คือครูเรามอบให้เรามาแค่นี้นอกนั้นให้เรามาศึกษาให้ใช้ผลงานที่ออกมาเป็นครูเราอีกทีสอนเราอีกทีปัจจุบันเนี่ยประชาชนหรือเยาวชนที่รักอาชีพนี้ที่รักงานหัตถกรรมอยากจะทำได้แต่ไม่มีใครสอนผมก็เปิดสอนฟรีทุกอย่างบางครั้งมาปุ๊บถามว่ากินข้าวหรือยังยังครับลุงไปกินข้าวเรียบร้อยก่อนเพราะว่าถ้าคุณอิ่ม คุณมาทำงานเนี่ยคุณมีสมาธิ ถ้าท้องคุณหิวแล้วคุณมาทำงานเนี่ยคุณไม่มีสมาธิ
คนมาเรียนเยอะไหมครับ
โอ้เป็นร้อยครับกลับไปก็เป็นร้อยลูกศิษย์เป็นร้อยแต่ตอนนี้ไม่มีเหลือเลยทุกคนทำได้สำเร็จกันหลายคนโดยที่ใช้ทักษะของเราเนี่ยไปทำงานคืออยากจะถ่ายทอดนะครับภูมิปัญญาชาวบ้านวิถีชีวิตของคนสมัยก่อนขนบธรรมเนียมประเพณี ความเป็นอยู่และวัฒนธรรมของคนหัวหินเขาใช้เรือแบบนี้ทำไมเขาถึงต้องใช้เรือแบบนี้เรือแบบนี้ชื่อเรืออะไร อันนี้จะเป็นไม้ฝืนละมันใช้อะไรไม่ได้แต่สมมติผมพาออกมาแล้ว
ครับ กลายเป็นของใหม่เลย
ใช่เอามาทำงานได้เลยถ้าถามว่าเป็นเรือมงคลแบบไหนทุกสัดส่วนของเรือผมเนี่ยตกเลข9ทั้งหมดอันนี้เป็นลำเล็ก
ครับ
นะฮะความยาวจากหัวเรือถึงท้ายเรือเนี่ย36 เซน
36 เซนติเมตร
ครับ
บวกกัน
3ได้ 9ลายไม้
ได้9อีก ครับ
นะครับ ผิดอันเดียวไม่ได้ผิดพลาดอันเดียวไม่ได้
ผิดคือไม้แผ่นนี้เสียเลย
เสียไปเลย9แผ่นเนี่ยมันจะเป๊ะเลยเซนติเมตรนี่มี10 มิลใช่ไหม
ใช่ครับ
ของผมเนี่ย1 มิลเนี่ยพลาดไม่ได้
1 มิลก็พลาดไม่ได้
พลาดไม่ได้1 2 3 4 5 6 7 8 9ครับด้านนี้9 แผ่นด้านนี้9แผ่น
อ๋อ ใช่ไหมครับ อ๋อ9 9
9 2 1 กับ
18
8 บวก
ได้9อีก อ๋อ
แล้วผมใช้ไม้กระดานเนี่ยต่อเรือทั้งหมด27แผ่น
ก็บวกกัน
ได้9คุณได้เรือของผมไปแล้วเนี่ยคุณต้องหันหัวเรือเข้าบ้านนะเพื่อนำทรัพย์สมบัติเข้าบ้าน
ถ้านำไปมอบให้ใครก็ต้องอธิบายให้กับท่านเหล่านั้นฟังด้วย
ใช่ เรือทุกลำเนี่ยผมจะเอามอบให้ใครเนี่ยผมจะเขียนชื่อไว้ด้วย เพราะว่าเขาเป็นเจ้าของแล้ว ทุกคนก็ปรารถนาอยากได้เม็ดเงินใช่ไหมครับทุกคนอยากรวยแต่ไปอยู่6 เดือนหลวงพ่อกัดเกาผมมาโยมตายไปเนี่ยโยมได้แล้วบ้างอย่างผมเนี่ยถ้าถามว่ามาสอนให้กับคนทั่วไปผมได้อะไรมั่งเกาของผมไม้ของผมเราทำแบบนี้ให้คนอื่นสักวันหนึ่งเขาก็คงจะนึกถึงเรานะครับว่าโอ้เมื่อก่อนนี่ลุงเคยสอนเราแบบนี้แบบนี้เป็นคนให้เขาเกิดประกายอันนี้ขึ้นมาถ้าถามว่าปัจจุบันเนี่ยผมมีข้าวกินผมอิ่มผมนอนหลับผมก็โอเคชีวิตอยู่แค่นี้ แล้วผมจะสะสมเงินทองมาทำไมมันแค่สิ่งสมมุติให้คนอื่นดีกว่าถ้าหลักศาสนาคือให้ทานให้ทานด้วยความรู้ ให้ทานด้วยพลังใจความสุขทั้งเขากับเราต่างคนต่างที่จะได้รับกัน
สนับสนุนโดยน้ำมันเครื่องอิเดมิสึ